คุณลานีเป็นสาวหญิงสาวที่เธอมีตำหนิมาก่อน นี่พูดแล้วอย่าโกรธกูนะนี่เรื่องจริงอะ ห้ามโกรธกูด้วยนะ คนที่ติดมามีสองคนคือไอ้ฮุนมาเน็ตและก็ไอ้ฮุน ไอ้ คุณชื่ออะไรลูกสาวมันอีกคนนึงอะ เป็นลูกติดมาและไอ้เฮียนี่ก็หน้าแหลมไงไอ้ฮุนเซนแต่ก่อนก็ผอมไม่มีจะแดกกันหน้ากันแหลมเหมือนตะปูเลยก็ไปได้นี่มาก็เลยมาเอามาอยู่ด้วยกันอีฮุนลานีก็เป็นไงลูกครึ่งเวียดนามจีน ไม่ใช่เวียดนามแท้ด้วยเป็นลูกครึ่งก็เหมือนกูเนี่ยลูกครึ่งไทยจีนน่ะ ใช่ไหมครับ พี่แดนสวัสดีนะฮะ <coughs> จริงไหมครับ แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเสือกตกเป็นของลูกติดไม่ใช่ลูกตัว ไอ้ฮุนมานีมันก็ไม่พอใจ จริงไหมไอ้เหี้ยใครจะพอใจก็กูลูกที่เกิดกับมึงกับแม่กูอะแม่กูก็นอนกระเด้ากับมึงทุกคืนไอ้สัตว์แล้วพอตอนเป็นนายกแม่งเป็นไงเสือกไปให้ลูกคนอื่น จริงไหมฮะ แต่ถ้าจะถามเหตุผลว่าทำไมถึงคุณเซนถึงให้ฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรี เผื่อเวลาตายหาขึ้นมามันไม่ใช่ลูกกูไงฉะนั้นจำไว้หัวล้าน ไอ้ฮุนมานีมึงจำเอาไว้เวลาตายเนี่ยไอ้ฮุนมาเน็ตตายไม่ใช่มึงตายมึงไปทำงานเก็บเงิน ส่วนหนังหน้าไฟก็ให้ฮุนมาเน็ตเขารับผิดชอบไป ถ้าฮุนมาเน็ตทำดีก็ดีไปมึงไปดูสิเนี่ยมึงก็รีบประกาศนะไอ้เหี้ยห้ามดูละครไทยไม่งั้นนะมึงดูรายการสายรักสายเลือดมึงจะรู้เลยว่าพี่ใหญ่อะพี่ใหญ่ไม่ใช่เลือดในตระกูล <laughs> ไอสัตว์กูก็ดูมาเหมือนกันนะหนังพวกเนี้ย สายฟ้าลงสายฟ้าแลบกูก็ดูมา เหมือนกันจริงไหมครับพี่เพียง นะครับได้ข่าวตึกปอยเปตถล่มยังครับไม่มีหมาไปเดินแล้วปอยเปตอ่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อทีนี้เนี่ยแผนการของฮุนเซนทำไมต้องทำแบบนี้ เขาวางก๊อกสองไว้ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังวางก๊อกสองเอาไว้เพราะก๊อกแรกเนี่ยถ้าเกิดดันฮุนเซนไอ้ฮุนดันฮุนมาเน็ตขึ้นมาไม่ได้ไม่สามารถจะแดกแผนที่ของไทยได้ มันก็จะไปทำอะไรครับมันก็จะหาเรื่องให้เกิดการปะทะ ทีนี้ถามว่าแล้วจู่ๆมันจะหาเรื่องปะทะกับไทยทำไมมันอยากปะทะไหมฮุนเซนเนี่ยนะครับนะดูแล้วใช่ไหมครับพี่หนูนาขอบคุณนะฮะฮุนเซนเนี่ยมันคิดหลายซับหลายซ้อน หนึ่งการหาเรื่องไทยง่ายสุดเพราะเพื่อนกู ไปหาเรื่องลาวเดี๋ยวก็โดนไล่ยิงตายหาเราไปหาเรื่องเวียดนามก็ไม่ได้เฮียบ้านเมีย ไปหาเรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ฮุนเซนนี่กลัวเวียดนามจนขี้ขึ้นสมองเลยนะผมจะบอกให้ นะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับนะพี่อารยาสวัสดีนะครับพี่ซีโร่สวัสดีนะครับผมไม่เห็นเลยนะพี่ซีโร่มาเหรออ้าวสวัสดีพี่ซีโร่พี่อารยาสวัสดีนะฮะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ทักใครเลยตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าต่อนะครับ นะ ทีนี้ การที่ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันกลัวเวียดนามจนขี้ขึ้นสมองเนี่ยเพราะว่าเวียดนามตอนนั้นนะที่ไอ้ฮุนเซนพามาที่เวียดนามไอ้พาที่เขมรไอ้เหี้ยมาแล้วไม่กลับ ไอ้สัตว์ซื้อตั๋วขามาอย่างเดียวตั๋วขากลับไม่มี จริงไหมครับไอ้ฮุนเซนก็ผวาเลยบอกอ้าวเย็ดแม่งานนี้อะไรเนี่ย ตกลงยังไงอ้าวเขาก็เลยแต่งตั้งไอ้ฮุนเซนไปเป็นรัฐมนตรี เนี่ยฮุนเซนได้ประโยชน์ไง นี่แหละครับที่มันกลัวเดี๋ยวก็เกิดเรื่องขึ้นมาเวียดนามแม่งจะตีเข้ามามันก็เลยไม่ไปยุ่งกับเวียดนามยุ่งกับลาวก็ไม่ได้เหี้ยเกิดมีปัญหากูขายของไม่ได้กูซื้อของไม่ได้แม่งก็เลยต้องยอมมาเล่นไทยเพราะไทยประเทศไทยเป็นไงครับ ประเทศไทยเป็นอะไรเป็นเพื่อนกู กอดคอกูประจำลูกสาวเขาก็เป็นลูกบุญธรรมกูเล่นไทยดีกว่าง่ายดีเพราะอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นผู้นำประเทศเขาสั่งได้เขาเชื่ออย่างนั้นว่าเขาสั่งได้ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือหมายความว่าพอเวลาทหารเราเนี่ยจะยึกยักยึกยัก รัฐบาลก็บอกใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรโอ้เรารักกันหนูไม่ได้เห็นไม่ได้ดูเหรอเรารักกันนะ นะทุกอย่างถอยไปถอยถอยถอยต่างคนต่างถอยอะไรแบบนั้น นะครับเขาจะเป็นแบบนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดสมมุติมันแย่ไทยได้ มันก็สร้างความนิยมให้กับตัวมันเองได้ จริงๆแล้วมันต่อสู้กับไอ้สมรังสี แต่ผลพวงที่ไอ้สมรังสีมันเสือกโง่ไงพี่ประยุทธ์มันโง่ ไอ้เหี้ยมันไปแย่ไอ้ฮุนเซนอย่างนี้ฮุนเซนมันก็รอจังหวะอยู่แล้วเพราะงานนี้ไอ้ฮุนเซนมันไม่ได้เดินหมากตาเดียวนะมันเดินแดกสามต่อ ถ้าเป็นหมากฮอตไอ้ฮุนเซนเดินแดกสามต่อเลยต่อแรกก็คืออะไรฮะ ต่อแรกก็คือแดกสมรังสีตอนนี้สมรังสีแต้มไม่มีแล้วหมดแล้ว จบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว นะเพราะคนเขมรทั้งหมดเป็นยังไง ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วทีนี้โง่แล้ว จบเลยสอง หนี้สินนานาประเทศที่ติดอยู่เดี๋ยวกูจะชักดาบทั้งหมด เพราะกูต้องการทำให้ไทยเนี่ยมายิงกู กูต้องยุแย่ให้ไทยเนี่ยมายิงกูให้ได้แล้วก็จะเกิดสงครามเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วกูก็จะไปฟ้องคนบนเวทีโลกว่า เราเป็นประเทศเล็กๆที่ถูกสยามมารังแก มาทำให้ละบ้านเมืองเราเนี่ยระส่ำระสายทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเราล่มสลายเราขอตังพวกท่านมาช่วยบูรณะหน่อยครับเราพร้อมจะเข้าสู่การเลือกตั้งครับ นี่คือสิ่งที่ฮุนเซนคิดไว้ นอกจากจะชักดาบเขาแล้วแถมยังต้องขอเงินนานาชาติมาร่วมบูรณะประเทศมันใหม่อีก แล้วความชาญฉลาดของไอ้ฮุนเซนยังไม่จบเท่านี้การลงทุนก็จะหลั่งไหลเข้ามาฮุนเซนก็จะยอมน้อมรับให้มีการเลือกตั้งแล้วก็จะหาคนกลางมาจัดการเลือกตั้งพอคนกลางมาจัดการเลือกตั้งเสร็จฮุนเซนก็ปฏิวัติ คุณเชื่อผมได้เลยเพราะไอ้ฮุนเซนทำอย่างนี้มาสองรอบแล้ว มันทำมาสองรอบแล้ว และที่สำคัญที่สุดฮุนเซนอายุ72ปีคาดว่าจะคงอยู่อีกไม่นาน ถ้าไม่มันก็ต้องลูกมันที่จะต้องอะไรฮะที่จะต้องครองอำนาจในเขมรแบบเบ็ดเสร็จม้วนเดียวจบก็นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้เริ่มตัดเน็ตแล้ว ไฟก็โดนตัดไปแล้ว โทรศัพท์ก็เริ่มใช้กันไม่ได้อินเทอร์เน็ตบางจุดก็ใช้ไม่ได้ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ได้ นักข่าวไทยไปอยู่ที่กรุงพนมเปญเมื่อวานนี้ซื้อ3เบอร์หมุนติ้ว3เบอร์เลย ปรากฏว่าบริษัทของคนไทยที่ไปเปิดตั้งอยู่ในเขมรก็เจ๊งระเนระนาดต้องแบกของกลับมา10 กว่าบริษัท นะฮะอันจะเป็นอย่างนี้แล้วถามว่ายังไงต่อล่ะตัดเน็ตตัดไฟแล้วยังไงต่อเขมรเดือดร้อนใช่ไหม ยัง ฮุนเซนยังสร้างความเดือดร้อนไม่พอ ผมต้องใช้คำนี้นะว่าฮุนเซนยังสร้างความเดือดร้อนไม่พอฮุนเซนยังต้องการทำอะไรครับทำให้คนเขมรทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเชื่อว่าที่เรายากลำบากทุกวันนี้เพราะสยามเพราะคนไทยทำให้เรายากลำบากดังนั้นเราจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองเราจะต้องสู้เพียงลำพัง ฮุนเซนจะใช้คำปลุกใจสร้างคำขวัญขึ้นมา คนจะเป็นผู้นำได้ต้องสร้างคำขวัญ ลองย้อนกลับไปดูอดอล์ฟฮิตเลอร์ทำไมอดอล์ฟฮิตเลอร์ถึงยังไงครับถึงสร้างคำขวัญมาปุ๊บอดอล์ฟฮิตเลอร์กลายเป็นผู้นำเลย กลายเป็นผู้นำเลย เรียบร้อย แล้วถ้าคำขวัญนั้นจุดติดขึ้นมา พี่น้องคิดดูอะไรจะเกิดขึ้นทำไมผมถึงพูดคำนี้เพราะมันมีเรื่องสืบเนื่องกันต่อมา ฮุนเซนต้องการที่จะเซตระบบประเทศทั้งหมด หมายความว่ายังไงครับกูจะล้างทั้งหมดแล้วกูไม่สนอะไรใครที่แม่งอยู่เหนือกว่ากูใครที่อยู่ต่ำกว่ากูต้องเท่ากูทั้งหมด อำนาจทางทหารอยู่ที่กู ฉะนั้นเตียบันจะเอากับกูไหมสนายดึกเอากับกูไหม ถ้าพวกมึงสองคนไม่เอาอย่าให้กูชนะนะ ถ้าเกมนี้กูชนะสนายดึกเตียบันก็อยู่เขมรไม่ได้พี่สะอาดสวัสดีนะครับพี่วสันต์นะฮะพี่บุรุษไรนาพี่ปูนะฮะพี่มาม่อมนะครับสวัสดีนะครับ เห็นไหมครับนี่คือแผนการที่เขามองเนี่ยมองไปอีกชั้นหนึ่ง เขาต้องการเซตระบบที่ผมมองตรงนี้ได้พี่กู๊ดสวัสดีครับที่ผมมองตรงนี้ได้เพราะคำประกาศของฮุนเซน นะครับฮุนเซนประกาศถึงนะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งเขมร ให้ระงับการถ่ายทอดออกอากาศของไทยทุกอย่างทุกประเภทให้ประชาชนดูเพียงรายการในประเทศนั่นหมายความว่ายังไงเปิดไปก็เจอเนี่ยผู้นำยิ้มฟันเหลืองเลยอะ แบบเดียวกับเกาหลีเหนือนี่คือทางที่เขาต้องการ ไม่เขารำคาญคนไทยเขารำคาญสยามว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะตัดก็ไม่ตัดยัดแม่รอแม่งว่าวันแล้วก็วันเล่าวันนี้ก็วันรุ่งแม่งตัดก็ไม่ตัดไอสัตว์กูตัดแม่งเองไปพวกเราตัดกันเองเลยดีกว่าเสียเวลา จริงไหมครับพี่ชนิสาพี่สมพรพี่ มาลตี นะครับ พี่จิราพรจริงไหม กูต้องการเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไม่ตัดสักทีไอ้เหี้ยเอ้ยไปพวกเราคุณมันเนี่ยสั่งลูกน้องไปตัดแล้วรำคาญละ พอเป็นไงพอตัดให้ขาดเลยชับชับชับเราขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะฮะ นั่นแหละพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงตัดเสร็จสบายใจเลยคุณเซนยิ้มเลย โอ้เสียงก็ไม่ค่อยดังกูก็ลืมเตือน FC ด้วย พอตัดเสร็จคุณเซนยิ้มเลยบอกไงลูกอย่าช้านะลูกนะเดี๋ยวพ่อเขียนเดี๋ยวพ่อร่างองค์การพ่อขึ้นมาใหม่พอตัดไออินเทอร์เน็ตเสร็จพ่อร่างองค์การของพ่อ6ข้อมาเรียบร้อยเลย ร่างมาเรียบร้อยเลย แล้ววันนี้นายฮุนมาเน็ต เล่นบท อโลเอียนปร้อนก่อนก็ได้แกรงงานทอนอันกุลประเทศไทยอะไรอันก็ว่ากินกัมพูเชียปรุตูปองปานตากรีนโกนปอนกรีนปิเจตปานตีเนกงปนเตมานายกรีนแอนสวาย ก็บอกว่าพี่น้องชาวขอทานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยโปรดทราบ พวกท่านกรุณาเก็บขันเดี๋ยวนี้เลยและให้เดินทางกลับประเทศเขมรของเราเพราะประเทศเขมรของเรายินดีต้อนรับพวกท่านและพอท่านเข้าเมืองมาถึงเขมรเราจะมีมะม่วงมาแจกให้คนละลูกคนละลูกนะครับขอบคุณพี่นิหนานะครับขอบคุณมากนะครับ เราจะแจกมะม่วงให้ท่านกินคนละลูกหลังจากที่ท่านเหยียบแผ่นดินเขมรแล้วปเรียแอนตอนกระนองปูนตนีการแปะแอนกระสวาย <laughs> ป้าหนุ่ยทำไมพูดเขมรชัดป้าหนุ่ยเป็นคนเขมรใช่ไหม คุณรู้ได้อย่างไรผมเป็นเขมร แสดงว่าคุณเป็นคนแถวนั้นผมไม่ได้คนแถวนั้นแล้วคุณคนแถวไหนอ่ะผมเป็นคนในนั้นเลย <laughs> นะครับรอฟังข่าวจลาจลในเขมรยังไม่มีพี่มนชัยยังไม่มีแต่มันกระหึ่มกระหึ่มกันอยู่ มันกระหึ่มกระหึ่มกันอยู่แต่เชื่อผมไหมว่าเขาเอาอยู่ ฮุนเซนเอาอยู่ครับพอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้ว มันเรียกแรงงานของมันกลับประเทศพี่สุรชัยสวัสดีนะฮะ มันเรียกกลับประเทศเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันต้องการแรงงานพวกนี้กลับมาเป็นพวก การที่จะต่อสู้กับต่างประเทศหรือคนนอกประเทศได้นี่มันต้องมีอะไรฮะมันต้องมีประชาชน ฮุนมาเน็ตแสดงความรักเล่นบทพ่อรักลูก เวลคัมยินดีต้อนรับให้กลับมานี่เรากลับมาสร้างชาติกันเถอะ แต่ในขณะที่การสร้างชาติกำลังจะเกิดขึ้น ไอ้เพื่อนฮุนเซนก็โดนไอ้ฮุนเซนหลอกพี่ฟันสวัสดีนะครับไปโดนหลอกให้เปิดมูลนิธิแล้วก็ยัดเงินเข้าไปแล้ว นะครับ 7,000 กว่าดอล 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันในกระเป๋าตังค์ฮุนเซนกระเป๋าตังค์ครอบครัวตระกูลฮุนไม่ได้ลงเลยพี่เมลอนสวัสดีนะครับ ใช่ไหมครับ นะเติมแก๊สหน่อยป๋าเอาขอบคุณมากนะกูก็ขี้ลืมด้วย นายฮุนมาเน็ตต้องการเอาประชาชนของตัวเองกลับเข้าไปเป็นกำแพง และถึงเวลาไอ้พวกต่อต้าน มันก็จะเจอคนพวกนี้ต่อต้านกลับเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่านะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ คือพูดง่ายๆว่า เกลือจิ้มเกลือ แล้วคนพวกนี้มันถูกหล่อหลอมมาให้เกิดความเชื่อถึงเวลามันล้างระบบ ฮุนมาเน็ตตระกูลฮุนต้องการขอทานกลับประเทศเพื่อไปเป็นกำแพงปกป้องครอบครัวตัวเอง โดยการแสดงบทพ่อรักลูกและคนพวกนี้ก็จะพร้อมถวายกายใจถวายชีวิตให้กับตระกูลฮุน คุณเชื่อผมมาแล้วถึงเวลาปั๊บนี่เป็นไงครับพี่เทวมิตรสวัสดีนะฮะถึงเวลาปั๊บเรียบร้อยแล้วมันก็จะสถาปนาตัวเองขึ้นมาใหม่ มันต้องการล้างระบบ มันบอกว่าระบบทุกวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับนะฮะ มันต้องการล้างระบบต้องการ set zero เท่านั้นเอง แต่ที่แน่ๆ the zero กูหายไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ นั่นแหละ พี่น้องเห็นแผนการมันแล้วหรือยังไอ้เฮียนี่พอเสร็จพี่มณีสวัสดีนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะก่อสงครามภายในประเทศมันเอง ทำให้เกิดความวุ่นวายและมันประกาศใช้อำนาจของมันเองชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่มันต้องการ